การแปลนิยายที่กำลังจะอ่านให้ฟังนี้มาจากหนังสือนิยายเกี่ยวกับตัวละครไมค์ มิลเลอร์หรือที่หลายคนคุ้นเคยกับการออกเสียงว่ามิร่าซัง ซึ่งเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ปรากฏในหนังสือเรียนภาษาญี่ปุ่น minna no nihongo ซึ่งเป็นตำราเรียนที่คนไทยที่เรียนภาษาญี่ปุ่นหลายคนรู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าไมค์ มิลเลอร์เป็นพระเอกประจำตำราเรียนเลยก็ว่าได้ เนื้อเรื่องในนิยายส่วนมากจะเป็นการนำบทสนทนาจากแต่ละบทในหนังสือเรียนมาขยายเนื้อเรื่องเพิ่มเติม คำศัพท์และไวยากรณ์ที่ปรากฏในนิยายเกือบทั้งหมดเป็นสิ่งที่เรียนในหนังสือเรียน minna no nihongo ระดับต้นเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สอง แต่ในเล่มที่วางขายในประเทศไทยนั้นจะแบ่งออกเป็นสี่เล่ม นอกจากนี้ยังมีประโยคตัวอย่าง แบบฝึกหัด และโจทย์ปัญหาในหนังสือเรียนปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องอีกด้วย ขอให้ผู้ฟังทุกท่านทบทวนและสนุกไปกับนิยายพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนที่เก้า กล้องถ่ายรูป เมื่อสุดสัปดาห์ผมนั่งรถไฟไปเที่ยวเกียวโตมา ที่เกียวโตมีตึกเก่าแก่ของญี่ปุ่นหลงเหลืออยู่มาก เลยเป็นเมืองที่ผมอยากจะไปมากที่สุด เพราะว่าอยู่ใกล้โอซาก้าก็เลยไปได้ทันที ผมหาโรงแรมราคาถูกเจอในอินเทอร์เน็ตแล้วก็พักที่นั่นแค่หนึ่งวัน ห้องเล็กแต่ก็สวย แล้วคนที่โรงแรมก็ยังใจดีอีกด้วย ตอนกลับมาที่หอพักคุณอิโนเวะซึ่งเป็นคนดูแลหอกำลังทำความสะอาดสวนอยู่ กลับมาแล้วครับ อ๋อ คุณมิลเลอร์ ยินดีต้อนรับกลับมาครับ นี่ของฝากจากเกียวโตครับ เอ๊ะ ให้ผมเหรอครับ ใช่ครับ เชิญรับเลยครับ คุณอิโนเวะคอยดูแลผมหลายๆเรื่องอยู่ตลอด สอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้าหรือว่าเรื่องแก๊ส งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ เกียวโตเป็นยังไงบ้างครับ น่าจะร้อนใช่หรือเปล่าครับ ใช่ครับ หน้าร้อนที่เกียวโตนี่ร้อนมากเลยล่ะครับ ได้ดูเทศกาลกี่องค์ด้วยหรือเปล่าครับ ได้ดูครับ สนุกมากเลยครับ ครึกครื้นมากเลยด้วย เพราะว่าเทศกาลกี่องค์เป็นเทศกาลของเกียวโตแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดด้วยนะครับ มีคนต่างชาติอยู่เยอะด้วยครับ งั้นเหรอครับ ถ่ายรูปมาเยอะเลยครับ แล้วผมก็เอารูปที่ถ่ายให้คุณอิโนอุเอะดู โอ้ สวยทุกรูปเลยนะครับเนี่ย ผมถ่ายรูปเป็นงานอดิเรกตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนนะครับ ผมชอบถ่ายรูปสิ่งปลูกสร้างเป็นพิเศษ ถึงแม้จะเป็นสิ่งปลูกสร้างแค่หลังเดียว แต่ผมก็ถ่ายทั้งจากด้านข้าง ด้านหลัง และเข้าไปถ่ายด้านใน แล้วผมก็เริ่มสนใจว่าใครคิดยังไงถึงสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา คุณอิโนเอะหยุดทำความสะอาดแล้วดูกล้องถ่ายรูปของผม โอ้ กล้องสะท้อนแสงแบบเลนส์เดี่ยวของนิคอนสินะครับเนี่ย งานอดิเรกของผมก็เป็นการถ่ายรูปเหมือนกัน เอากล้องขึ้นเขาอยู่บ่อยๆเลยนะครับ ตัวที่ผมมีเป็นกล้องฟิล์มสมัยก่อนนะครับ ผมก็มีกล้องสมัยก่อนอยู่หนึ่งกล้องครับ งั้นเหรอครับ ยังหนุ่มแท้ๆแต่ก็แปลกนะครับเนี่ย คนที่รู้เรื่องฟิล์มก็มีน้อยลง เดี๋ยวนี้แม้แต่โทรศัพท์มือถือก็ถ่ายรูปได้ง่ายๆเลยสะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือครับ ตอนไปเที่ยวถ้าไม่เอากล้องไปด้วยมันจะเหงามือนะครับ โทรศัพท์มือถือมันเล็กเกินไปนะครับ คุณมิลเลอร์ชอบกล้องถ่ายรูปสินะครับ ใช่ครับ อยู่ๆลมก็พัดทำให้ขยะที่คุณอิโนเวะกองรวมกันไว้กระจัดกระจายไป คุณอิโนเวะเลยรีบกองรวมกันใหม่ พรุ่งนี้ก็หยุดใช่ไหมครับ คุณอิโนเวะหันหลังให้ผมไปด้วยแล้วก็ถามไปด้วย เปล่าครับ พรุ่งนี้ทำงานครับ งั้นเหรอครับ ท่าทางน่าจะเหนื่อย วันนี้ควรพักผ่อนเร็วๆนะครับ ครับ ผมจะทำตามนั้นครับ ผมพูดดังนั้นแล้วก็ถือข้าวของกลับไปยังห้องของตัวเอง จบตอนที่เก้า